สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว สาม เอ็ม เซรามิคอัลตร้าเคลียร์นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง สาม บานหน้าเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สาม บานหลังเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้มนอกสว่างในทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ ตัวนี้ ด้านนอกดำเงาสวยนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ตัวนี้ เป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะครับ แบรนด์ สาม เอ็ม นะครับ อัลตร้าเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อฟิล์มด้านในกันนะครับ สาม บานหน้า หกสิบ นะครับ สามบานหลังเป็น แปดสิบ ด้านในเนื้อฟิล์มใสเคลียร์นะครับ ขับขี่ได้มั่นใจนะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับ อัลตร้าเคลียร์นะครับ ใสเคลียร์ทุกมุมมองนะครับ ใสวิ้งเลยนะครับ ส่วนหลังจะเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม แท้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น